ข้าแต่ศาลที่เคารพ วันที่ สิบหก มีนา สองห้าหกเจ็ด ข้าพเจ้าขอประกันตัวนางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์ และ นายณัฐนนท์ ชัยมหาบุตร ซึ่งทั้งสองได้ป่วยอยู่ในอาการวิกฤต ตามที่ข้าพเจ้าได้แจ้งแก่ท่านไปแล้วนั้น ขณะนี้ทั้งสองอยู่ในอาการวิกฤตกว่าเดิม ซึ่งท่านได้ให้เหตุผลว่าทั้งสองอยู่ในการดูแลของแพทย์ คงไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิต แต่ตอนนี้ ผู้ต้องหาทั้งสอง ได้ทำการอารยะขัดขืนโดยการอดน้ำและอาหารเพื่อเรียกร้องแก่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งทั้งสอง อาจจิบน้ำเพื่อประทังชีวิต และทั้งสองยังอยู่ในอาการวิกฤตอันมีผลต่อชีวิต ร่างกายและจิตใจ อันอาจทำให้เสียชีวิตได้ จึงขอให้ท่านโปรดพิจารณาอีกครั้ง สอง ข้าพเจ้าได้ให้เหตุผลเกี่ยวกับพนักงานสอบสวนที่ยื่นฝากขังต่อ มีใจความว่าผู้ต้องหาทั้งสองมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่มีอำนาจ และไม่เป็นผู้ทรงอิทธิพลใดๆ เป็นเพียงเด็กเยาวชนซึ่งไม่สามารถไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐานหรือคดีอะไรได้เลย ซึ่งศาลได้ให้เหตุผลว่า ได้กำชับให้พนักงานสอบสวนให้ดำเนินการให้เสร็จภายในผลัดนี้ ซึ่งข้าพเจ้าเห็นว่า ในเมื่อผู้ต้องหาทั้งสองไม่มีความสามารถในการทำให้คดีเกิดความเสียหาย ขอให้ท่านโปรดกรุณาให้เหตุผลของท่าน ในการไม่ให้ประกันตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างไร เพื่อให้ข้าพเจ้าได้เกิดความเข้าใจและความกระจ่าง สาม ข้าพเจ้าขอให้ท่านรวบรวมคำแถลงต่างๆที่มีบุคคล คณาจารย์ นักวิชาการ แพทย์และอื่นๆมายื่นคำแถลงทั้งหมดเข้ามาพิจารณาในการประกันตัวในครั้งนี้ โดยมีคำแถลงต่างๆดังนี้ สามจุดหนึ่ง คำแถลงของข้าพเจ้านายสมหมาย ตัวตุลานนท์ คำแถลงของสสุวลักษณ์ ศิวลักษณ์ คำแถลงของคุณอธิกิจ แสวงสุข คำแถลงของคุณชาญวิทย์ เกษตรศิริ คำแถลงของคุณสุชาติ สวัสดิ์ศรี คำแถลงของคุณพรเพ็ญ คงขจรเกียรติ คำแถลงของคุณทิชา ณนคร คำแถลงของคุณเหวง โตจิราการ คำแถลงของคุณพนัส ทัศนียานนท์ คำแถลงของคุณสัน หัตถีรัตน์ คำแถลงของคุณธเนศ อาภรณ์สุวรรณ คำแถลงของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์ ซึ่งเหตุผลในคำแถลงของท่านต่างๆที่ขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสองคน หากมีการขอที่ท่านไม่เห็นด้วยกับคำแถลงต่างๆเหล่านี้ ขอให้ท่านชี้แจง เพื่อให้ผู้ที่ไม่มีปัญญา อย่างข้าพเจ้าได้กระจ่างในเหตุผลของท่านที่ไม่ให้ประกันตัวด้วยเถิด สุดท้ายนี้ขอให้ท่านได้โปรดพิจารณาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่กระบวนการยุติธรรม เพราะกระบวนการยุติธรรมเป็นกระบวนการที่มีความเป็นอิสระ และไม่สามารถมีผู้ใดเข้ามาแทรกแซงได้ และเป็นที่พึ่งและเป็นที่พึ่งของประชาชนตลอดไป ปลข้าพเจ้าขอให้ท่านให้เหตุผลในการให้ประกันตัว หรือไม่ให้ประกันตัวอย่างละเอียด เพราะข้าพเจ้าไม่เข้าใจคำสั่งที่ว่าเมื่อพิจารณาแล้วไม่มีเหตุผลในการยกเลิกคำสั่งเดิม จึงขอให้ท่านพิจารณาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์และนายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรด้วย ด้วยความเคารพสมหมายตัวตุลานนท์
ครับก็เดี๋ยวจะขอ
ช่วงเนี้ยที่ความเปลี่ยนแปลงลงซึมลึกลงไปถึงคนรุ่นใหม่ซึ่งคน จำนวนเล็กน้อยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมคิดว่ารัฐไทยไม่เคยรู้สึกกับ กระทบกระเทือนไม่ได้ตกอยู่พยันตรายที่คนรุ่นใหม่เด็กอายุสิบเจ็ด สิบแปดจะมาทำให้รัฐบาลกลัวไม่มีทางไม่มีเป็นไปได้เลย กระทั่งบัดนี้ท่านเองเพราะว่าอะไรเพราะเขามีเครื่องมือโซเชียลมีเดียมีที่มาของแหล่งข้อมูลมีความสามารถที่จะใช้เครื่องมือในการติดต่อคน เท่านั้นเองนะที่ทำให้รัฐเกิดผวาดผวาแล้วก็ต้องการที่จะปิดกั้นไม่ให้คนเหล่านี้ ใช้ความคิดใช้เสรีภาพเล็กน้อยที่เขามีเนี่ยต่อไปเนี่ยเพื่อจะหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลง เฉพาะ ระยะสั้นเนี่ย ได้มันอาจจะทำให้รัฐมีความมั่นคงได้แต่ระยะยาวเนี่ยอันนี้มันจะกระเทือนไปถึงการประกอบการทุกอย่างว่าเศรษฐกิจที่เราต้องการ เอส เอ็ม อี หรือหรือจะหรือจะสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ต่างๆเนี่ย มันมันอยู่ในระนาบเดียวกันหมดเลยคือถ้าปิดกั้นความคิดทางการเมืองคนส่วนนี้ ความคิดนวัตกรรมแบบใหม่ของคนรุ่นใหม่ก็จะไม่เกิดมันจะลามกันไปกันหมดต่างๆเนี่ยนั่นก็คือจุดจบของความเป็นไทยความเป็นเอกราชความเป็นประเทศที่เราได้เปรียบมีความได้เปรียบเชิงการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเป็นร้อยปีเนี่ยเราจะมาถึงจุด ที่เราจะ ยอมเสียเสียสละความเปลี่ยนแปลงอันนั้นเพื่อจะรักษา ฐานที่มั่นสุดท้ายซึ่งไม่รู้คืออะไร แต่มันเป็นนามธรรมนั้นเลยในเรื่องสถาบันในเรื่องความเชื่อต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ผมคิดว่าต้องกลับมาหาหลักที่หมอเหวงบอกไว้คือว่า สถาบันทั้งหลายต้องยึดหลักเมตตาธรรม เมตตาธรรมคือทำคำจุนโลกอันนี้ผมผมขอเสริมอีกทีหนึ่งว่า ในที่สุดแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้ความยั่งยืนของกฎหมายของการตีความเหตุผลทั้งหลายนั้น ใช้ได้ ศาลจะอ้างยังไงจากกฎบทกฎหมายเนี่ยให้มันไปตามเหตุผลนั้นนะมันมีเท่านั้น ผลแต่ สิ่งสำคัญว่าผลที่ได้จากการตัดสินนั้นน่ะมันมีความเมตตาไหมมันแสดงออกในการยอมรับในการรับทราบถึงผลผลของตัดสินความยุติธรรมอันนั้นซึ่งอันนี้จะสถาปนาความยั่งยืนสถาสถาพรมั่นคงของสังคมของคนหลากหลายในสังคมไทยปัจจุบันนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอ วิงวอนแล้วก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าตอนนี้ การต่อสู้ของคนไทยมันมีมานานแล้วความขัดแย้งเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เรา อย่าลืมก็คือว่า ความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ย มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่การทำลายล้าง แน่นอนมันอาจจะมีความกระทบกระเทือนถึงสถาบันถึงความเชื่อเก่าๆที่มันดำรงอยู่แต่ว่าถ้าหากไม่มีการกระทบกระทั่งสถาบันต่างๆความเชื่อเก่าๆต่างๆมันจะปรับตัวได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงไม่มีทางจะเกิดได้โดยที่ไม่มีการกระทบกระเทือนระหว่างสองด้านระหว่างสามสี่ด้านต่างๆนั้นเพราะฉะนั้น เราต้องยอมรับว่ามันจะต้องมีความขัดแย้งมีความเปลี่ยนแปลงมีการกระทบกระทั่งมากบ้างน้อยบ้างหนักบ้างเบาบ้างต่างเนี่ย อีกเยอะที่ต้องตามมา เราจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นอย่างไรผมคิดว่าทุกฝ่ายต้องมี จุดยืนที่ มั่นคงมองถึงอนาคตยาวไกลว่า จะขัดแย้งกันยังไงก็ตามเนี่ยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ต้องอยู่เราต้องรักษาส่วนรวมต้องรักษาสถาบันแล้วสถาบันจะต้องเติบใหญ่ ไม่ใช่ล่วงโรยไปตามเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเมตตาธรรมค้ำจุนโลกผมคิดว่าเป็นประการสุดท้ายที่เราอยากจะเอามายืนหยัดตรงนี้ไม่ใช่เหตุผลไม่ใช่ข้อกฎหมายไม่ใช่การโต้แย้งเรื่อง เอ่อใครผิดใครถูกต่างๆเนี่ย เพราะว่า อันเดียวนั้นที่ทำให้ ชุมชนความเป็นครอบครัวความสัมพันธ์ของ คนส่วนใหญ่ที่ รู้จักกันไม่ไม่รู้จักบ้างชอบก็ไม่ชอบบ้างต่างๆเนี่ยแต่ในสุดแล้วเราต้องอยู่ ถ้าเราไม่มีเมตตาตัวเดียวเท่านั้นเองเนี่ย ต่อให้เราคิดดียังไงก็ตามเราก็ไม่อยู่อยู่ไม่ได้เราก็จะต้องสูญสลายไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเท่านี้ครับขอจบด้วยกันว่า เชื่อว่าทุกคน คงไม่มีใครปฏิเสธความเมตตาของเราและของคนอื่นขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับก็
ทุกที่ทุกประเทศในโลกนี้ไม่ว่าประเทศเล็กหรือใหญ่ประเทศที่เกิดมาหลายร้อยพันปีหรือเมื่อเกิดไม่กี่ร้อยปีก็ตามนะฮะทุกประเทศต้องผ่านสิ่งที่เรียกความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นหัวใจของการเกิดประเทศใหม่รัฐใหม่แล้วก็การที่จะสถาปนาประเทศต่อไปให้ได้นั้นก็คือจะต้องจัดการความเปลี่ยนแปลงในตัวเองในทั้งประเทศเนี่ยได้อย่างไร ผมคิดว่าความเปลี่ยนแปลงของประเทศเราในแง่ประวัติศาสตร์นั้น มีลักษณะพิเศษนะที่ เทียบไปแล้วเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่เป็นด้านบวกซึ่งหายากมากๆในประเทศที่ระดับกลางๆไม่ใช่ประเทศใหญ่ไม่ได้เป็นมหาอำนาจตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์มาต่างประเทศสยามก็อยู่ในประเทศที่มันไม่ใหญ่ไม่เล็กต่างๆพอเอาตัวรอดได้ต่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ประเทศสยามแต่ก่อนนั้นหลุดรอดจากการตกเป็นอาณานิคม อย่าลืมว่า ทั้งทั่วทั้งเอเชียตั้งแต่จีนญี่ปุ่นลงมาไปจนถึงอินโดนีเซียทุกประเทศตกเป็นอาณานิคมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กึ่งนะฮะ มีสยามประเทศเท่านั้นที่รอดจากการเป็นอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกในตอนนั้นได้ ผมคิดว่าเราก็เรียนประวัติศาสตร์มาเหมือนกันเราก็เข้าใจว่าเป็นพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ห้าและ คณะเจ้านายขุนนางในตอนนั้นที่ช่วยกันรักษาการเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านประเทศให้เข้าสู่ ยุคใหม่ได้อย่างสันตินะเพราะฉะนั้น ประเด็นก็คือว่าไม่ใช่แค่เราสดุดีความสามารถของผู้นำเท่านั้นแต่ผลรวมก็คือว่าเราเก็บรับบทเรียนของการเปลี่ยนแปลงต่อความ เรียกว่า เข้ามาของปัจจัยภายนอกภายในประเทศได้อย่างไร อันนี้คือประเด็นที่ที่ผมว่าที่พวกเราต้องออกมาแสดงความเห็นแสดงจุดยืนแสดงทัศนะต่างๆเนี่ย คือไม่ใช่ต้องการจะค้าคานเอาชนะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือ หมอเหวงหมอสันก็พูดชัดเจนเรื่องความยุติธรรมเรื่องความเมตตาเดี๋ยวผมจะเพิ่มนิดหนึ่งแต่ว่าผมในในส่วนของประวัติศาสตร์ขอเพิ่มนิดหนึ่งแล้วกันคือว่า ต้องการจะชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมานั้นเราเนี่ยอยู่กับความเปลี่ยนแปลงที่รัฐบาลชนชั้นนำข้าราชการและผู้เนี่ยผู้ที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการเล็กใหญ่ต่างๆนั้นนะสามารถที่จะผนึกร่วมมือร่วมใจกันนะเอาชนะอุปสรรคภายนอกภายในประเทศได้ตลอดเวลาคือไม่ทำให้เกิดบอบช้ำนะ อย่างรุนแรงนะที่ถึงขนาดที่ว่าต้องทำลายล้างกันไปข้างหนึ่งต่างนั้นเพราะฉะนั้นความสืบทอดต่อเนื่อง continuity ของประเทศไทยเนี่ยมีสูงมากนะครับแต่ว่า ความสืบทอดอันนี้เนี่ย มันจะอยู่ต่อไปได้เนี่ยหมายความว่า ชนชั้นนำรัฐบาลก็คือคนที่มีความชอบธรรมที่สุดในการใช้อำนาจเนี่ย จะต้องสามารถเข้าใจสถานการณ์ภายนอกภายในเข้าใจถึงความรู้สึกความต้องการของคนที่ปกครองและคนที่ถูกปกครองด้วยในตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าประเทศทั่วประเทศในโลกเนี่ยกำลังผ่าน การเปลี่ยนผ่านที่ใหญ่มากอีกช่วงหนึ่งนะท่านท่านนับตั้งแต่ยุคอาณานิคมมาเนี่ยผมคิดว่าเรากำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่ายุคอาณานิคมอีก คือการเปลี่ยนแปลงคราวนี้ถ้าเราทำผิดพลาดเนี่ยมันหมายถึงการหายนะของมนุษยชาติคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เอกราชของคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดไม่ใช่บูรณภาพของดินแดน กี่หมื่นกี่พันตารางกิโลเมตรแต่ว่ามันหมายถึงความเป็นคนและเป็นคนไทยอันดับแรกแล้วความเป็นคนของโลกเนี่ย มันจะสูญหายไปถ้าเราไม่รักษาความเปลี่ยนแปลงที่เป็นคนนี้ไว้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมันยากผมเข้าใจมันยุ่งแล้วมันพูดอย่างว่ามันอยู่เหนือความ สามารถของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่า เราต้องกลับมาหาหลักพื้นฐานที่เราทำได้ แล้วก็สิ่งก็คือหลักที่อาจารย์หมอสันและอาจารย์หมอเหวงได้พูดไว้เนี่ยว่าสังคมต้องมีความยุติธรรมนะฮะแล้วความยุติธรรมเนี่ยมันก็ต้องอาศัยระบบกฎหมายระบบยุติธรรมต่างๆซึ่งเป็นสถาบันสมัยใหม่นี่เป็นสถาบันที่เกิดหลังการรัชกาลที่ห้าสร้างประเทศแล้วก็เอาเอาเอามาตรฐานวิธีการแบบตะวันตกเข้ามาใช้ต่างๆเนี่ย ซึ่งในหลายประเทศเนี่ยก็มีปัญหาในการใช้มาตรฐานสถาบันแบบตะวันตกเนี่ยเพื่อที่จะเข้ากับระบบ ความเชื่อ ค่านิยมแบบประเทศนอกตะวันตกซึ่งไม่มีพื้นฐานที่มาแบบแบบนี้ต่างๆเนี่ย
แฟรงค์แล้วก็ตะวันเนี่ยอดน้ำและอาหารอยู่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยหลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจ คือผมแล้วก็เพื่อนเนี่ย ก็มีความเป็นห่วงอยู่เสมอว่าทั้งสองคนอาการจะเป็นไงบ้าง เราเนี่ยอยู่ข้างนอกแค่ อดข้าวแค่สองมื้อเราก็ทรมานแล้วอ่ะ เขาทั้งสองคนต้องทำถึงขนาดไหนเพื่อให้รับความยุติธรรมซึ่งเขาควรจะได้รับตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ก็อยากจะฝากทุกคนด้วยว่าจริงๆแล้วความยุติธรรมเนี่ยมันควรมอบให้ทุกคนโดยที่ไม่ต้องทรมานร่างกายตัวเองโดยที่เขาไม่ต้องทำเขาทุกคนควรได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกัน นอกจากนี้เนี่ยวันนี้พ่อของทานตะวันเนี่ยได้มายื่นประกันตัว ทั้งตะวันแล้วก็แฟรงค์ด้วยเดี๋ยวจะให้แบมอ่านจดไอ้ไอ้คำแถลงที่พ่อยื่นมา
ก็ เดี๋ยว
การเกียรติคุณนายแพทย์สันหัตถีรัตน์ ที่ใช้ คำว่าศาสตราจารย์นำหน้าเพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เก้า พระราชทานให้ตามคำทูลถวายของมหาวิทยาลัยมหิดล หาใช่ เป็นการข่มขวัญหรือโอ้อวดแต่ประการใด ในฐานะเป็นแพทย์ ผมย่อมทราบดีถึงอันตรายแก่ชีวิตของผู้ที่อดอาหารมากว่าหนึ่งเดือน จึงใคร่ขอความเมตตาจากผู้ที่เกี่ยวข้องให้เลิกจองจำบุค เด็กและเยาวชนที่ได้รับ กระบวนการที่ อาจจะ ไม่เป็นธรรมแก่ ผู้ที่ยังไม่ได้ทำความผิดหรือยังไม่ได้รับการตัดสินว่าทำความผิด อันที่สอง ผม ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ในชั้นประถมศึกษา ได้ ติดตาตรึงใจถึงบทพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ที่พระองค์ทรงมีพระราชนิพนธ์ไว้ว่า อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน ครับ ความเมตตากรุณานี้ เป็นคุณสมบัติสองประการแรก ของพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นคุณธรรมสูงสุดของความเป็นมนุษย์ เพราะความเมตตากรุณานี้มันออกมาจากใจ จะมีใครบังคับก็เป็นไปไม่ได้ ถ้า คุณธรรมอันนี้มีอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา ผมว่า มันจะเปรียบดังสายฝนที่ลงมาชโลมแผ่นดินที่กำลังแตกแยก ให้กลับเป็นแผ่นดินที่ชุ่มฉ่ำเป็นแผ่นดินเดียวกันใหม่ก็ขอฝากให้ท่านผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมได้คำนึงถึงสิ่งนี้ด้วยบอกอยากให้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินเดียวกันไม่ใช่แผ่นดินที่แตกแยกอีกต่อไปขอบคุณครับ
ครับผมศาสตราจารย์ดรธเนศ อาภรณ์สุวรรณ เกษียณราชการจาก คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตลอดชีวิตในการสอนงานหลักของผมคือสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ มองเห็น สิ่งที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือความเปลี่ยนแปลงอันนี้
มีอาจารย์แล้วก็หมอทั้งหมดสามท่านมายื่นนะครับ ก็จะประกอบด้วยหมอเหวง แล้วก็หมอสันนะครับแล้วก็ อาจารย์ธเนศนะครับก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทั้งสามท่านแถลงก่อนเลย ทั้งสามท่านใครใครใครก่อนเลยก็ได้ครับ
ผมเริ่มก่อนแล้วกันเพื่อให้ท่านอื่นจะได้ มีโอกาสเตรียมความคิด ก่อนอื่นต้องเรียนด้วยความเคารพนี่พวกผม มาในฐานะแต่ละคนนะครับ ไม่ได้จัดกลุ่มไม่ได้ก่อตั้งกลุ่มอะไรต่างๆแต่มา ด้วยความรู้สึก เห็นอกเห็นใจ ตะวัน แล้วก็มาด้วยความรู้สึกตัวผมเองนะครับไม่สามารถพูดแทนอีกสองท่านได้เดี๋ยวอีกสองท่านก็คงจะได้แถลงความรู้สึกส่วนตัวของท่านเอง คือมาด้วยความรู้สึกเป็นห่วงตะวันแฟรงค์ นะครับแล้วก็เป็นห่วงกระบวนการ ยุติธรรมของประเทศไทย ตลอดชีวิตของผมเนี่ยเรียนรู้มาอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหาก ขออนุญาตด้วยความเคารพนะคนที่เห็นตรงข้ามหรือจะเรียกว่าพวกขวาจัดหรืออนุรักษ์นิยมเนี่ยเห็นผิด เห็นว่าผมผิดนะฮะโต้แย้งผมได้ ผมเห็นว่าเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือความยุติธรรมฮะ มนุษย์ทนทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่มนุษย์ทนความอยุติธรรมไม่ได้ แล้วก็ที่ใดในโลกนี้ไม่มีความยุติธรรม ที่นั่นจะไม่มีความสงบสุขเด็ดขาด นะผมเชื่ออย่างนี้แล้วผมเชื่อว่านี่เป็นสัจธรรมสิ่งนี้นี่ก็เลยทำให้ผมเนี่ยมาไตร่ตรองว่าประเทศเนี่ยควรจะต้องมีความยุติธรรมแล้วตลอดชีวิตของผมที่ผ่านมาเนี่ยผมต่อสู้ เพื่อสิทธิเสรีภาพและความยุติธรรมมาโดยตลอดเพราะผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยต้องมีสิทธิเสรีภาพและความยุติธรรมประเทศไทยถึงจะสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองได้ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็เลย มาในวันนี้เพื่อจะมาขอความเมตตาจากศาลทั้งนี้เนื่องจากผมเคารพกฎหมายผมเคารพกระบวนการยุติธรรมและเคารพศาลว่ากฎหมายกระบวนการยุติธรรมและศาลเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของประชาชนทั้งประเทศที่จะสร้างความยุติธรรมขึ้นได้ผมก็เลยมาในวันนี้ เหตุผลก็คือผมจะมาขอความเมตตาจากศาลให้ท่าน โปรดกรุณา ยกคำร้อง ของตำรวจที่จะมายื่นฝากขังในผลัดต่อไปซึ่งผมไม่ทราบว่าวันไหนอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบ นะครับโปรดยกไปเถอะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าตำรวจเนี่ยเขาสามารถที่จะสืบสวนสอบสวน หาพยานหลักฐานต่างๆได้โดยไม่จำเป็นต้องเอาตะวันเนี่ยเข้าไปฝากขังอยู่ในเรือนจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาตะวันไปฝากขังหรือว่าแฟรงค์ด้วยนะ ในเรือนจำโดยอ้างว่าจะต้อง สืบสวนสอบสวนเสาะแสวงหาพยานหลักฐานอีกจำนวนมากมายผมว่ามันฟังไม่ขึ้นนะ และเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ยากขมขื่นอย่างแสนสาหัส ให้กับตะวันกับแฟรงค์โดยไม่จำเป็นนี่ไงครับ คือตัวอย่างรูปธรรมของความไม่ยุติธรรมในสังคมไทย ผมเองเนี่ยเติบโตขึ้นมาในยุค สิบสี่ ตุลา หก ตุลา ผมจำได้นะการต่อสู้ของนักศึกษาประชาชนในยุค สิบสี่ ตุลา หก ตุลาก็คือต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนั่นแหละและมีทนายความชื่อดังท่านหนึ่ง ได้แม็กไซเขาเคยปรารภกับผมนะฮะ ว่ากฎหมายฝากขังเจ็ดผลัด ผลัดละสิบสองวันเนี่ยสิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่เนี่ยน่าจะไม่มี ความยุติธรรมให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เป็นเครื่องมือในการเล่นงานคนที่เห็นต่างหรือไม่เห็นด้วย มากราบเรียนต่อศาลนะครับว่าได้โปรดยกคำร้องที่เขาจะ ยื่นนะฮะฝากขังในผลัดต่อไปเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับตะวันกับแฟรงค์และถ้าพิจารณาในแง่มุมของกฎหมายนี่ตะวันกับแฟรงค์เนี่ย เขาไม่มีประวัติในการไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไม่มีประวัติในการที่ไปขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่ไปสอบแสวงหา พยานหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็มีครอบครัวเป็นหลักแหล่ง นะครับแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักฐานเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุใดๆเลยครับที่จะจำฝากขังหรือเอาตะวันแฟรงค์เนี่ยไปขังอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นด้วยความเคารพนะโปรด ยก คำร้อง ฝากขังที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย จะ มายื่น ในคราวต่อไปหรือถ้าเป็นไปได้นี่ผมขออนุญาตเรียนไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพวกคุณเลิก ยกเลิกได้ไหมครับ ในการที่จะทำคำร้องมาขอฝากขังเพราะพวกคุณสามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐานได้โดย ไม่จำเป็นต้องขัง ตะวันกับแฟรงค์ในเรือนจำเลยครับ ขอเชิญอาจารย์สันเลยฮะ
จะมีใครบังคับก็เป็นไปไม่ได้ ถ้า คุณธรรมอันนี้มีอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา ผมว่า มันจะเปรียบดังสายฝน
ใจแบบพวกคุณเนี่ยหายาก หายากครับ ใครมันจะไปเห็นใจตะวันกับแฟรงค์คนที่เห็นใจเฉยๆนี่เยอะนะ แต่ถ้าเคยเห็นขนาดมาเนี่ยนี่นี่นี่ มาจาก เฮ้ยซีซี ขอบคุณพวกคุณนะ